วัฒนธรรมองค์กรหมายถึงทัศนคติ ค่านิยม และความเชื่อที่ทุกคนในองค์กรมีร่วมกัน วัฒนธรรมองค์กรจึงเป็นหัวใจสำคัญที่ทุกองค์กรควรให้ความสำคัญ การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีและเข้มแข็ง จะนำไปสู่การพัฒนาประสิทธิภาพในการทำงาน สามารถสร้างต้นแบบหรือแบบอย่างของผู้ที่ประสบผลสำเร็จในองค์กร วัฒนธรรมองค์กรที่ดีจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ช่วยส่งเสริมบุคลากรของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผมได้ให้หลักคิดไว้ดังนี้ คนในองค์กรต้องมีความสุขและสนุกกับการทำงาน การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพจะส่งผลให้งานขององค์กรประสบผลสำเร็จ ส่งเสริมให้สำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เกิดสังคมแบ่งปันข้อมูลกันมากขึ้น การทำงานเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพ งานบริการของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความปราณีตมากขึ้น โฮปเราคือความหวังของเกษตรกรของพี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่มีนัยยะสำคัญ ดังนี้เป็นต้นแบบขององค์กรแห่งความโปร่งใส สร้างพลังแห่งความรับผิดชอบร่วมกัน ปรับตัวสู่การทำงานวิถีใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล สร้างสรรค์เพื่อให้เกิดนวัตกรรม ผมมีความคาดหวังต่อพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของบุคลากรของสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยอยากจะเห็นบุคลากรที่มีความเชื่อมั่น ร่วมมือร่วมใจ และมีเป้าหมายร่วมกันในองค์กร ไม่จำกัดเฉพาะการทำงานในหน้าที่ของตนเองเท่านั้น แต่พยายามมองหาแนวทางแก้ไขสิ่งต่างๆให้ดียิ่งขึ้น ปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะขับเคลื่อนวัฒนธรรม ค่านิยม ให้ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวัง เป็นแบบอย่างที่ดีในการผลักดันให้บุคลากรปฏิบัติตาม ต้องให้บุคลากรทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมอย่างมากที่สุด ต้องเริ่มต้นจากคนที่เห็นด้วยก่อน ต้องใช้การปลูกฝังผ่านการพูดคุยกันบ่อยๆ ในหลากหลายช่องทาง ทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการ ผมได้สั่งการให้มีการส่งเสริมให้เกิดการปฏิบัติอย่างจริงจังและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง